วันนี้เรามาตัดไม้ไผ่นะครับ อีกวันหนึ่งนะครับ จะตัดจนกว่าจะพอนะครับ เยอะมาก เดี๋ยวจะ พาขึ้นไปตรงนี้ครับ เราจะขึ้นไปตัดข้างบนนะครับ วันนั้นเราตัดฝั่งนู้นนะครับ วันนี้เราจะขึ้นไปตัดฝั่งนี้นะครับ นี่นะครับลำไม้ไผ่ มันจะ ออก ห่างๆนะครับนี่ก็ แก่อยู่นะ ลำแก่ๆมีเยอะอยู่ครับ ยุงเยอะมากครับ จะลำใหญ่ๆนะครับ แก่จนตาย คากอก็มีครับ เราจะเลือกลำที่ตัดง่ายๆครับวันนี้มา เอา แค่4 ลำ ไม้ไผ่ป่าไม้ไผ่ภูเขาครับ กอนี้กอใหญ่ครับแล้วก็แก่ๆทั้งนั้นเลยครับ เดี๋ยวจะเอายาก วันนั้นเรามาเอากอนี้นะครับ วันแรกเลย เราจะเอาลำที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับ แก่แล้วก็สมบูรณ์ ปลายไม่หัก กอนี้เอายากครับ เพราะว่ามันน่าจะดึงยาก เรากออื่นครับ ไปทางนู้น หาเห็ดไปด้วย เผื่อมีเห็ด ฝนตกบ่อย นะครับ ตามนี้ครับ เอามีดก่อน เยอะมากครับ นี่ มีดออกจากฝักหวายนะครับ อันนี้แก่มาก โอ้โห แดงเลยครับ
ไม่ไปตัดต้นอื่นแล้วค่อยตัดให้นะ พี่ไปหาต้นอื่นแล้วก็ตัดให้แล้วพี่ค่อยเข้ามาดึง
เดี๋ยวไปดูต้นอื่นครับเราทำนี้นะครับ มีเยอะมากเลยครับ หาเลือกลำที่มันแก่ แล้วก็ลงง่ายๆนะครับ เยอะมาก เดี๋ยวหาครับ ลำนี้แก่อยู่ครับแต่ว่าไม่สมบูรณ์ครับ อันนี้ลำไม่สมบูรณ์ไม่เอาครับ เราต้องเอาลำที่ แก่และสมบูรณ์ นะครับมันถึงจะ เหนียวและสปริงตัวดีครับ นี่ ลำนี้โอเคครับ ลำนี้ครับแต่ว่า มันค่อนข้างที่จะบิดโค้งหน่อย เอาได้ช่วงหนึ่ง ก็ เราได้เฉพาะประมาณ2 เมตรนะครับ เนื้อจนออกดำเลยครับ เนื้อมัน แก่จนออกดำเลยครับ โอเคอยู่ตัวนี้ นี่ครับแก่มากจน เนื้อออกสีดำเลย เดี๋ยวเราเอาตัวนี้เดี๋ยวไปตัดต้นนั้นก่อน สองต้นละ ตัวนี้ครับ มาดู กอนี้นะครับ กอนี้ แก่อยู่ครับ เดี๋ยวเลือกเอาลำ ที่มันสมบูรณ์ที่สุด โอ้ตัวนี้ง่ายกว่าครับ มาดูลำนี้ อันนี้ แก่อยู่แต่ สมบูรณ์ไหม ไม่สมบูรณ์ครับตัวนี้มัน ตาถี่ๆนะครับ ไม่ผ่านครับ อ๋อ หาใหม่ครับ เอาที่ มันสมบูรณ์ที่สุด เรามีทางเลือกเยอะครับเพราะว่ามันเยอะ นะครับก็ เลือก แต่ที่ดีที่สุดครับ เราจะเอาแค่4ต้นพอนะครับ ได้2ต้นแล้วครับ นี่อีกต้นหนึ่งครับ ลำนี้สวยครับ แต่ว่าเล็กอยู่ มันเล็ก แต่ลำสวยครับ เอาไว้ปีหน้าค่อยมาตัดครับ เดี๋ยวไปดูลำใหม่ครับ เดี๋ยวเจอแล้วครับ อีกลำหนึ่งครับ โอเคอยู่ โอเคอยู่ครับ โอ้แต่ว่าไม่สวยครับ ไม่ตรงครับลำใหม่ครับ เจอลำนี้ครับ แบบนี้นะครับ แก่ได้ที่เลยครับแบบนี้ แดงเลยครับ แดงเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปหาอีกครับ เดี๋ยวจะทำการดึงลงก่อนครับผม มันก็ ดึง ลงง่ายอยู่ครับแต่ก็ ติดหลายทางครับเดี๋ยวดึงลงนะครับ พอประมาณนี้นะครับ มันจะตรงนี้ มันจะหนาแค่ตรงโคนมัน นี่ลำหนึ่งครับที่ตัดไว้ครับ สิ่งกีดขวางเยอะนะครับ ต้องตัดสิ่งกีดขวางออก ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวดึงลงก่อนครับ ออกยากครับ ขาดเลย ได้แล้วครับลำที่สอง เราจะทำการ โยนลง ตัดลงไปเลยครับ ตัดลงภูเขาเลย โอ้ไปได้แค่นี้ครับ เหนื่อยครับกินน้ำก่อนครับ เริ่มมืดแล้วครับวันนี้มามืด ดีนะที่ห่อน้ำมาครับเป็นน้ำโค้กครับ กินน้ำโค้กก่อนครับ สดชื่นครับโค้ก โอ้ น้ำโค้กยังก็จืดแต่ว่า น้ำโค้กจืดครับ เราตัดลงไว้แล้วครับเดี๋ยวเราจะ ดึงลง ตามนี้นะครับ อีกเยอะเลยแต่วันนี้เราจะเอาแค่ 3-4 ลำพอ มันมืดแล้วมันเป็นตะยานครับ นี่ครับ ตัดลงแล้ว ครับแก่แห้ง แก่มากครับ โอ้ สูงขนาด ดึงลงอย่างไรล่ะบัดนี้ เดี๋ยว ดึงลงก่อนครับ
ว้าย
นี้ดึงลงได้ครับ
อันนี้ลง
ดึงตามเขาลงไปเลย จะลงเลยครับ โอเคครับ เอาแค่นี้ก่อนวันนี้ครับ วันนี้พอแค่นี้ก่อนครับ เอาให้หมดหรอกครับเยอะ แต่ว่ามันเอาไปไม่ค่อยได้มันมืดแล้ว นะครับเพิ่งว่างงานได้มาตัดช่วง5 โมงเย็นครับกว่าจะมาถึงแล้วก็ มืดแล้ว ไม้ไผ่นะเยอะครับ แล้ว ก็เอาลง วันละ3 4 5 ลำพอ นะแล้วก็มาตัดใหม่ นะครับ ไม้ไผ่ซางภูเขาครับ เหนียวครับ ก็ น่าจะสู้ ไม้ไผ่สีสุกไม่ได้มั้งครับ แต่ก็ มันไม่มีให้เลือก ที่ทางเหนือก็ อันนี้นะครับเหนียวสุดละ ก็เลยต้อง ใช้นี้นะครับ เราตัดไว้ข้างล่าง2 ท่อนนะครับ แล้วก็ตัดที่นี่2 ท่อน เดี๋ยว ที่นี่3 ท่อน ก็ไปใส่ข้างล่างอีก2เป็น5 ท่อนเลย เดี๋ยวมัดใส่รถกันครับ โอเคนะครับเดี๋ยวไปเอาข้างนอกอีก2 ลำนะครับ ตอนนี้ มืดแล้วครับ เริ่ม น่ากลัวแล้วครับ ก็ เป็นภูเขานะครับ อันนี้ก็ทางออก ค่อนข้างที่จะมืดแล้วครับ เห็นมากก็เป็นตายานนี่ นี่ก็ต้นยาง ต้นย่างครับ ต้นยาง สวยมาก อาจจะเป็นย่าง หรือว่าไม้สักวะ ต้นสักครับ น่าจะเป็นต้นยางเปล่า คือต้นย่างแต่ว่า ดูนี่ไม้สักครับ อันนี้คือทางออกครับ ยางบูปลาไปครับ อีก ครึ่งกิโลพุ่นจังสิหอดรถจังสิหอดถนนใหญ่ครับ นี่ก็ภูเขาลูกนึงครับ เขี้ยใหม่ เครือบักแตกบ่พูดเต็มอยู่ เครือใหม่ไปยัดใบสนุในบุบุ ครับ เครือเต็มเลย เครือบักแตกวะ เดี๋ยว ออกไปกันครับ ก็ มาตัดไม้ครับ วันที่3เราจะตัดอีกประมาณ10 วันครับวันละ3 4 5 ลำนะครับ เพื่อที่จะเอาไป ผ่าตากไว้นะครับแต่ว่า ตัดช่วงนี้ หน้าฝนด้วยหน้าร้อนด้วยแต่วันนี้ร้อนมากเลยไม่มีฝนนะครับ ไม่รู้ว่าไม้มันจะสปริงตัวดีไหมปลวกมันจะกิน หรือเปล่าแต่ว่า ไม้มันแก่มาก ปลวกมันสีแหนเขาอยู่ว่า ไม่แก่แข็ง กันแหนเขาแล้ว สุดยอดปลวก มันปลวกเว้ย มอดมอดมอด มอดนะครับ มันแหนเขาอยู่ว่า ไม้แก่ครับ ก็ ทำการผ่าไว้แล้ว พอสมควรนะครับแล้วก็ตากไว้แล้ว แดดจะจัดนะครับ ก็จะทำการผ่าตากนะครับแล้วก็ ซื้อยา ฆ่าแมลงนะครับ เป็นผงซองละ5 บาทบ่ เอามาผสมน้ำแล้วก็ฉีดไว้ นะครับ ไม่ได้แช่น้ำเพราะว่ามันไม่มี ที่แช่นะครับ ก็จะกันมอดด้วยวิธีการ ผ่าไม้นะ ผ่าแล้วก็ ตากแล้วก็เอา ผงกัน แมลงนะครับ มาผสมน้ำแล้วก็ฉีด นะครับเพื่อที่จะกันแมลงนะครับก็ต้องฉีดประมาณ3 วันครั้งหนึ่ง นะครับ แล้วก็ตากแดดนะครับ เที่ยวตากเข้าตากออกตอน เก็บตอนเย็นตากตอนเช้านะครับ ทำอยู่ประมาณ 3-4 เดือนก็เก็บเข้าร่มครับ ลองเห็นแบบทางจันทร์ทางตาดนะครับอาจารย์สุเทพสอนมานะครับว่าวิธีการเก็บไม้ ไผ่นะครับเพื่อที่จะมาทำคันสนูให้มันสปริงตัวดีแล้วก็กันมอดนะครับ แกก็บอกวิธีมานะครับ อาจารย์บอกมา อันนี้ผมให้ดูไก่ป่า ไก่ป่า เห็นไหมครับไก่ป่า ไก่ป่าครับ อันนี้มาดูอันนี้หมาป่าหรือหมาบ้านครับ น่าจะเป็นหมาบ้านนะหมาป่า มาแล้วครับ5 ลำนะครับ อันนี้เรา เอาไป5 ลำนะครับ ถึงแล้วครับ มืดเลยครับ